ค่ะทุกคนแม่จุ๋มเองวันนี้แม่จุ๋มนะคะตั้งใจจะทำคลิปสั้นๆชื่อว่าซักรองเท้าข้างถนนอยู่เวียดนามเราซักรองเท้ายังไงนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะไปดูกันรองเท้าที่แม่จุ๋มจะเอาไปซักวันนี้นะ ทั้งหมดเลยมีกี่คู่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคู่จะพาทุกคนออกไปตลาดแล้วก็ไปซักข้างทางไปดูกันว่าจะเป็นยังไงอาชีพหนึ่งนะที่เขาจอดแล้วก็ซักรองเท้าข้างทางนะไปดูกันทุกคนตอนนี้แม่จุ๋มแว้นออกมาถึงท้ายตลาดแล้วนะนี่ตอนนี้แว้นมอไซค์มาเส้นนี้เลยเดี๋ยวจะไปดูร้านประจำที่เราเคยไปซักรองเท้านะข้างทางแบบนี้เลยนะแม่จุ๋มให้ดูถนนข้างทางแบบนี้เลยนะอันนี้เส้นท้ายตลาดนี่แม่จุ๋มมามอไซค์ใส่ของมาเต็มเลยเดี๋ยวไปดูกันไปหาร้านกันว่าจะจำได้ไหมนะ ไป นี่ขับไปเรื่อยๆเลยสองข้างทางไม่แน่ใจว่าร้านไหนนะจำไม่ได้ ต้องไปดู นี่ก็จะมีร้านตัดผมข้างทางอย่างเงี้ยเลยแล้วก็นั่งซักรองเท้านี่ ป้าคนนั้นจำไม่ได้นะเจ้าไหนน่าจะเจ้านี้ป่ะ เออเดี๋ยวเราไปดูกันนี่เขาจะเขียนไว้อย่างนี้เลย ซักรองเท้า เออ น่าจะร้านเมื่อกี้แหละเดี๋ยวแม่จุ๋มกลับรถก่อนนะ เออแม่ว่าน่าจะร้านนี้แหละ
Ờ, đâu.
อ่านี่นะเขาก็ขัดอยู่อย่างนี้นะ
Ờ,
นะป้าเขาบอกว่าให้เอาวางไว้แล้วก็ให้ถ่ายรูปนะว่าคู่ไหน บ้างนะ
à, đấy, xếp ra đấy rồi.
เหี่ยวว่า ก็สำซาคงอ่ะ
Ờ, xếp
ตามอ่ะ
không, cái này bẩn lắm, mười lăm nghìn hết.
เออนี่แม่ถามเขาว่าถ้าซักหลายคู่ลดไหมเขาบอกว่าไม่ได้หมื่นห้าหมดนี่เห็นไหม
Ờ, à,
รองเท้าแม่
một, hai, ba.
นี่เขาก็นับนี่นะป้าเขาขัดข้างทางเลย นี่แม่จะมาออกมาเรียงก่อนนะนี่
Ừ.
ดูซิ
Được. Đó.
นี่ออกมาเลยจากถุงกระสอบมาเป็นกระสอบเลย อืม
Bảy đôi,
Bao nhiêu đôi?
bảy đôi,
Bao đôi bao nhiêu tiền?
mười lăm nghìn một đôi.
À, bé bé này mười nghìn thôi.
Ba mươi nghìn, sáu mươi nghìn,
เนี่ย
sáu mươi nghìn,
คุณป้านะ
một trăm nghìn tròn.
Một trăm nghìn tròn เนี่ยทั้งหมดนะของแม่เนี่ยนะ
Đúng. Chụp đây, chụp ảnh đây, đấy, chụp hết đây.
อ่า จุด แอ้งนะเขาบอกให้ถ่ายรูปไว้นะ
Vâng.
Bao nhiêu giờ được à?
Phải hai tiếng,
Hai tiếng เห รอ
hai tiếng quay lại lấy.
โอเค hai tiếng quay lại นะโอเคเขาบอกว่าสอง
Ờ, ờ, ờ,
สองชั่วโมงให้กลับอันนี้เขาขัดอยู่นะอันนี้รองเท้าเขาทำความสะอาดซักให้ด้วยแล้วก็ขัดให้ด้วยนะ
ờ,
Mười mười lăm nghìn mười lăm nghìn một đôi หนึ่งคู่นี่เขาบอกอย่างนี้เลยของแม่จุ๋มทั้งหมด เท่าไหร่เนี่ยหมด Hai ba bốn năm sáu bảy bảy นะ
đúng rồi.
เขาบอกว่าหมดจำหินจอนก็หนึ่งร้อยหนึ่งแสนร้อยห้าสิบนะเออเขาบอกสองชั่วโมงค่อยมาเอานะคุณป้าบอกนี่เขามี คิว อาร์ ด้วย เขาเขียนว่าอะไรเตียงเวียดเขาเขียนไกไกเสียควันดันดง ไกเสีย
Khâu dán giày dép.
อ่า
Khâu.
Câu à?
Khâu dán. Vâng.
Câu dán tiếng Việt นี่เศร้าเหรอ อ่า <laughs> นี่คุณป้าเขาข้างหลังเป็นร้านกาแฟ
Ờ, đúng rồi.
โอเค
Rồi.
นี่นี่ตัวอย่างที่เขาซักเสร็จแล้วนี่
À,
นี่ นี่ก็มีคนจอด
rồi xong rồi.
แล้วก็มีรองเท้าให้ใส่แบบนี้นะ ใส่รองเท้านั่งรอก็ได้
Ờ.
คู่หนึ่งอ่ะ ลามบะอ่า một đôi bao nhiêu bao nhiêu
Một đôi mười lăm nghìn.
No, bao bao nhiêu lâu à? Mười phút.
Úi giời, mười lăm, mười lăm phút mới xong một đôi.
อ๋อ mười lăm phút một đôi เขาบอกว่าคู่หนึ่งใช้สิบห้านาทีเลยนะนู่นเขาก็จะนั่งทำข้างทาง
Ờ.
อากาศกำลังดีเลยนี่ อืม một đôi มีซ่อมด้วย มีขัดด้วย เขาบอกว่าคู่หนึ่งใช้สิบห้านาทีเลยนะอ่าดูพี่ป้าเขาขัดเนี่ย สะอาดมากเลย โอ้นี่เขาต้องซักนะ นี่เขาก็จะมีวิธีซักของเขาอ่าซัก
Ừ, đấy, bắt đầu đấy.
แปรงก่อน
Đấy, bắt đầu nổi trắng rồi một tí rồi.
นะ อ่าทำให้ขาวๆ
Đấy.
แล้วเขาก็จะเป่าให้แห้งด้วยนะ
Ờ.
เนี่ยเออ ทีเราก็ไม่อยากซักเองอะนะ ใช้เวลานานอากาศมันเย็นด้วย นี่เขาต้องใช้เวลาซักด้วย
Đầu giờ chiều quay lại lấy nhá.
อ่า เอ
Không, không việc gì đâu.
อ เขาบอกใช้เวลานาน แล้วก็แปรงเสร็จก็ซับ ซับเสร็จก็ขัดอีกนะ
Ờ.
ทุกคนตอนนี้มาเอารองเท้าตามเวลาที่นัดแล้วนะ นัดไว้บ่ายโมง นี่ ตอนนี้อยู่ที่ร้านรองเท้าแล้วมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะ นี่คุณป้าแกตากไปให้เลย ใหม่เอี่ยมอ่องเลย นี่ซักไปให้เรียบร้อยนะ เออ นี่รองเท้าเน่าของแม่ <laughs> ไม่ค่อยออกนะ เออ เช็ดให้เมื่อกี้คิดเงินเรียบร้อยหนึ่งแสนดง แสนดงก็ประมาณร้อยร้อยสามสิบร้อยสี่สิบนะ ป้าเขาบอกว่าวันหลังมาทำที่เขานะเขาใส่เสื้อลายๆนั่งอยู่นี่นะ เมื่อกี้แม่ถามเขาบอกว่าไม่ต้องจ่าย ไม่ต้องจ่ายค่าเช่านะเนี่ย
Nói chuyện điện thoại.
เออ นี่ มานั่งขัด
Vui đúng không? Và à ra đấy quen rồi, đợt trước cứ nhìn cái áo này là đưa đến đây.
นี่ ร้านอย่างนี้เลย
Đấy là bán nhìn cái áo này là đưa đến.
บรรยากาศ จะนั่งรอเลยก็ได้นะ เอ คลิปนี้ก็ เอาไว้วันหลังจะพาไปดูอะไรแบบแปลกๆ หรือว่าอะไรที่แบบ อืม โลคง local แบบนี้อีกนะ คลิปนี้บ๊ายบาย